อยู่บ้านก็อยู่คนเดียว ทำ YouTube ก็ไม่ค่อยมีใครดูแม่รถเลย แม่รถเลยเบื่อเลยทำ TikTok ซะเลย เต้นมีความสุขกว่า ที่จะมานั่งเศร้าซึมค่ะทุกคนจำไว้นะคะ ใครเป็นโรคซึมเศร้าอย่าอยู่เฉยๆ ลุกขึ้นออกมาเต้นเต้นเต้นอย่างเดียวเท่านั้นล่ะค่ะถึงจะมีความสุข แม่รถก็ทำงานจ้า แต่ว่าไปอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง มันทำหลายที่มันเหนื่อยก็เลยหยุดพักมั่ง ทำแต่งาน ไปไหนก็ไปได้หรอกแต่ขี้เกียจไปอยู่บ้านดีกว่า ไม่อยากไปไหนปวดหัวออกไปก็ต้องปิดใส่แม็ก ใครไปไหนก็ใส่แต่แม็กแต่แม็กเดินไปไหนก็เห็นก็ใส่แต่แม็กปวดหัวเวียนหัวค่ะ อยู่บ้านเราดีกว่ามีความสุขนั่งเล่น TikTok เล่นเต้นหน้าเต้นหลัง <laughs> บ้าๆบอๆไปเป็นวัน ไม่ต้องไปแคร์สายตาชาวบ้าน อยู่ในบ้านตัวเองไม่มีใครมาเห็นนั่งอยู่คนเดียวงอกงอกแงกแงก <laughs> ทำอะไรก็ได้กับทุกคน ไม่ต้องไปคิดมาก คิดมากทำไมล่ะคะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องมาไปหาใคร ไม่ต้องไปสรรหาใครหรอกค่ะ แม่รถอ่ะ อยู่ของแม่รถนี่แหละ ถึงเวลาก็ไปทำงาน ถึงเวลาสามีกับลูกก็กลับบ้าน เขาไปโรงเรียนกัน เขาไปทำงานกัน แม่รถก็อยู่บ้านค่ะ อยากทำกับข้าวเหมือนกันแหละ ทำแล้วลูกมานานจะมาทีก็ไม่มีใครกินกินอยู่คนเดียวก็ไม่หมด อาหารไทยก็กินมั่งไม่กินมั่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินอาหารกำลังลดหุ่นค่ะ ใครชอบแม่เราก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่รถด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่รถด้วยนะคะ แม่รถจะขอบพระคุณมากนะคะ คุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ไร้สาระหน่อยนะคะวันนี้ปวดหัวค่ะ บ๊ายบายจ้า